สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดิฉันจะนำเสนอ คาถาปลดหนี้ของหลวงปู่ทวด ทำงานไปด้วย แล้วเรามาท่องคาถาปลดหนี้ของหลวงปู่ทวด จะดีกว่าไหมคะ ก่อนอื่นตั้งนะโมสามจบค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา ยะธาพุทโมนะ ด้วยบารมีหลวงปู่ทวด โปรดช่วยดลบันดาลให้ลูกได้ปลดหนี้สิน มีเงินมีทองลืมตาอ้าปากได้โดยเร็ววันด้วยเทอญ สาธุ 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 นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา ยะธาพุทโมนะ ด้วยบารมีหลวงปู่ทวด โปรดช่วยดลบันดาลให้ลูกได้ปลดหนี้สิน มีเงินมีทองลืมตาอ้าปากได้โดยเร็ววันด้วยเทอญ สาธุ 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 นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดห หนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา ยะธาพุทโมนะ ด้วยบารมีหลวงปู่ทวด โปรดช่วยดลบันดาลให้ลูกได้ปลดหนี้สิน มีเงินมีทองลืมตาอ้าปากได้โดยเร็ววันด้วยเทอญ สาธุ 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 ทุกท่านคะ ขอให้ทุกท่านตั้งใจสวดพระคาถาปลดหนี้ของหลวงปู่ทวด ในขณะที่สวด ในขณะที่กำลังเจริญภาวนา ในขณะที่ท่องพระคาถาปลดหนี้อยู่ให้ทุกท่านนึกถึงหลวงปู่ทวดนะคะ ทำในชีวิตการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา ทำงานไปด้วยและท่องพระคาถาปลดหนี้ไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมถ้าดีให้กดติดตาม กดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นมงคลสำหรับชีวิตของผู้สวดผู้ท่องนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ